ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมตนวด rpcc คากันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมอยู่กับ MAZDA 2 ดีเซลตัวนี้ โอ้โห บอกเลยว่าสีแดงสดๆ อย่างนี้สวยงามมาก เป็น MAZDA 2 Skyactiv High Plus นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว High Plus นะ สีแดงสวยๆ อย่างนี้นี่ สวยงามมาก มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมสองฝั่งเลยนะมาดูฝั่งนี้ฝั่งล้อ ล้อนี่ล้อได้เป็นล้อแม็กอลลอยสวยๆ อย่างนี้นะครับผม ยางเป็นยางขอบ 16 ใหม่ๆ อย่างนี้ เราจัดยางใหม่ให้ 4 เส้นไปเลยนะคุณผู้ชมนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะจ๊ะ สวยๆ งามๆ แบบนี้นี่ไฟเลี้ยว สวยๆ อย่างนี้นะ ปุ่มเป็น keyless กุญแจเป็นกุญแจ keyless เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว MAZDA 2 คันนี้นะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 231,000 บาทหน้าป้ายนะครับผม 231,000 บาท ใครมาจากคลิปนี้บอกเลยว่าได้ส่วนลดเพิ่มแน่นอนมาดูข้างหลัง ข้างหลังมีอะไรบ้าง นี่นะ ฟอนต์ตัวหนังสือ MAZDA 2 สวยๆ อย่างนี้นะครับผมมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุด ด้านหลังอย่างนี้นะครับผม 1 2 3 4 อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าข้างในจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมนี่ออปชั่นจัดเต็มมากๆบอกเลยว่าใครใช้ Mazda ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าขายความหรูยังไง Mazda ก็ต้องหรูไว้ก่อนมีอะไรกันบ้างนี่มาดูนี่ก่อนเลยข้างหน้าผมพวงมาลัย multifunction นะนี่สามารถปรับทิศทางได้นะครับผมมีอะไรอีกบ้างจอนี่จอสวยๆอย่างเงี้ยครับผมเป็นจอ touch screen นะครับนี่ FM AM เปิดได้หมดปรับตรงนี้ก็ได้นะที่จริงมันสามารถปรับเสียงตรงนี้ได้เหมือนกันมาดูในฝั่งของแอร์บ้างแอร์นี่เป็นแอร์ออโต้นะครับผมสามารถปรับระดับความเย็นได้ตามต้องการเลยเกียร์เป็นเกียร์ออโต้บวกลบได้แบบนี้นะจ๊ะสิสามารถปรับจอตรงนี้ได้ถ้าใครไม่สะดวกในการ touch screen ข้างหน้า ก็สามารถปรับความต้องการตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีปุ่มต่างๆครบครันภายในตรงนี้ผมบอกเลยว่านั่งสบายมากผมเป็นคนตัวใหญ่มากนะคุณผู้ชมนะนั่งคันนี้ค่อนข้างสบายอ่ะมันเหมือนกับมีที่ให้เราใช้สอยค่อนข้างเยอะนะครับผมลืมบอกไปตรงนี้มีจอ Heads Up Display แบบนี้นะจ๊ะ เอาไว้บ่งบอกระยะต่างๆ ไมล์ดิจิตอลเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาดูข้างหลังกันว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้างมาดูในส่วนของข้างหลังกันบ้างนะครับผมตรงนี้เข่าไม่ติดนะคุณผู้ชมนะเข่าก็มีพื้นที่ว่างข้างบนมีพื้นที่ headroom ให้พอสมควรนะครับผมแต่ไม่มีตัววางแขนมาให้เบาะนี่เป็นเบาะหนังตะเข็บสีแดงสวยๆอย่างนี้นะครับผมหรูมากข้างในกว้างขวางนั่งสบายสุดๆเดี๋ยวมาดูทางฝั่งของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับผมบอกเลยว่ากว้างขวางน่าใช้งานสุดๆนะสามารถเก็บสัมภาระได้แบบเยอะๆจุกๆจุๆแบบนี้เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวหรือไปแคมปิ้งหรือไปอะไรก็สามารถขนได้เลยนะจ๊ะความกว้างของเขานี่สามารถผมโน้มตัวไปครึ่งตัวนะคุณผู้ชมพร้อมกับสุดแขนอีกต่างหาก บอกเลยว่าสามารถเก็บอะไรก็ได้นะจ๊ะใหญ่ๆแบบนี้คุ้มสุดๆมาดูทางส่วนของด้านของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมนี่เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะเป็นเทคโนโลยีแบบ Skyactiv XD High Plus ตัวนี้นะเครื่อง 1,500 ซีซีประหยัดน้ำมันโคตรๆนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้นะเดิมๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคุณผู้ชมจัดการให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมราคาหน้าป้ายคันนี้อยู่ที่ 231,000 บาทนะคุณผู้ชม 231,000 บาทบอกเลยว่าโคตรถูกโคตรพรีเมียมแบบนี้นะจ๊ะใครทักมาจากคลิปนี้ บอกเลยว่าส่วนมีส่วนลดจัดให้อีกนะ แค่แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาทาง Line @pcccar ของเรานะครับผม ใครสนใจคันนี้ อย่าลืมทักมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ rpcc car ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ